ขอให้คนนะครับที่มีญาติถูกคดีอาญาและถูกตัดศาลชั้นต้นตัดสินให้จำคุกเนี่ย แล้วศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ขอให้ หาทนายความนะครับ เขียนอุทธรณ์ ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะประกอบการประกันตัว ถ้าไม่มีอุทธรณ์ตัวหลักคำพิพากษาเนี่ย ศาลอาจจะเห็นว่าโทษร้ายแรงอัตราโทษเยอะ จึงไม่ให้ประกันตัวและประกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีโอกาสประกันตัวได้นะครับ เขียนอุทธรณ์ตัวหลักเข้าไปประกอบกับการขอประกันตัว จะทำให้มีโอกาสในการประกันตัวมากขึ้นกว่าเดิมครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เป็นไปได้อย่าทำผิดกฎหมายนะครับ ระงับ ความอยากได้อยากมี อย่าทุจริตในการที่จะได้เงินหรือความอยากได้อยากมีตรงนั้นมานะครับ ยังไงถ้าอยากปรึกษาทนายกรเบื้องต้นโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ครับ ถ้าทักแชทมาตอบช้านะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ